สวัสดีจ้ะพี่น้อง ซื้อผักมาแพงแพง อยากได้หยัง อยากได้ฮากมันลองเบิ่ง ผักขะสองมัดลองตัดเบิ่ง แต่ว่าเคยชำเทื่อหนึ่ง เคยเอาแช่น้ำไว้จั่งซี้แล้วมันบ่ขึ้น ผักขะนั่น แต่ว่าผักขะแยงนี่หัวแต่สิเอามาแช่ ผักขะแยงก็แพง ซื้อมานั่น 38 โครน นี่ 38 โครน เอามาแช่น้ำเบิ่ง แต่ว่าต้นหอมนี่แม่น้อยซื้อมาจากร้านแขก เท่าใดโครน 12 โครนมื้อนี้ แล้วแต่ ลางเทื่อก็สองมัด 12 ลางเทื่อก็มัดละ 15 ลางเทื่อก็มัดละ 18 ลางเทื่อก็มัดละ 10 เอาแต่ยามมันถูกมันแพง แต่ว่าผักบุ้งแดงเนี่ยแม่น้อยซื้อ 40 โครนนี่ ผักบุ้งแดง นี่ ผักบุ้งบ้านนอกเฮานั่น แม่น้อยมีกระถางเหลืออยู่หลังบ้านหั่น ว่าสิลองเบิ่งเนาะ มันสิขึ้นให้บ่ แพงก็ซื้อ เดี๋ยวสิเปิดน้ำใส่อีกจักหน่อย เปิดน้ำใส่อีกจักหน่อยก่อน มันบ่ท่วม นี่ค่ะ ซื้อเพราะเราอยากจะลองปลูกดู ว่าสิบ่ปลูกผักแล้วล่ะ แต่ว่าซื้อผักมากินก็ความอยากกิน สิมาผัดผักบุ้งกินกับข้าวต้ม เพิ่นว่าบ่แม่นหน้าหนาวดอก แต่ว่าหากอยากกิน ก็เลยเด็ดใบมันไว้แล้ว ก้านมันไว้แล้ว ซุมฮากเอามาแช่ แต่หอมเนี่ยแม่น้อยซื้อซุอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ ผักขะเนี่ยอยากกินแกงเห็ดกับแกงหน่อไม้ ก็เลยซื้อผักขะแยงมาใส่นำ นี่ เรื่องของเรื่อง ตัวน้อยเอาไว้ทางหน้าซะ แช่ลองเบิ่ง สิรอดหรือบ่รอด มาลุ้นนำกัน ท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาไปไว้ห้องนอนเฮา เอามาวางไว้นี่ซะก่อน คันมันเป็นผลเฮาจั่งเอามาเสียบ นี่ต้นหอมซุมเสียบถิ่มไว้ ได้กินสามสี่รอบจนว่าออกดอกพี่น้องเอ้ย นะ ออกดอก กินจนนั่นแล้ว แต่ว่าผักบุ้งนั่น อันนี้เป็นผักบุ้งจีน เดี๋ยวสิเด็ดยอดไปกินอยู่ เสียมันออกใหม่ อันนี้เฮาแต่เสียบใหม่นี่ ต้นหอม เดี๋ยวเหลือกระถางอีกหลังบ้านอีกอยู่ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ผักอีเลิศนี่ ทางในนี่ ผักอีเลิศนี่มัดหนึ่ง กลั้นใจซื้อมา ซื้อมากินแล้วก็เอามาเสียบ เสียบมัดหนึ่งตายไปหมดแล้ว เหลืออยู่เท่านี้ มีแววว่ามันกำลังสิออกฮากอยู่นั่น สองต้นนั่น เอาไว้ซะก่อน มันจะต้องได้กินละแหม แม่นบ่พี่น้อง มันสิต้องได้กินละแหม มันสิไปไส แม่นบ่ล่ะ ผักหน้าต่างเฮานั่น เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเด้อจ้า ว่ามันจะเป็นจั่งใด สิรอดสิปลอดภัยบ่ สิได้กินย้อนบ่นะคะ นะคะ เอาละ หลังจากอนุบาลมาได้ 2 มื้อ สิเอาผักบุ้งกับต้นหอมลงค่ะ เพราะว่ามันฟื้นแล้ว ฮากมันสดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิหาเสียบอยู่แถวนี้ล่ะค่ะ นี่ต้นหอมมันฟื้นแล้วเห็นไหม รากมันชี้แล้ว หลังจากมันสลบ ก็สิเอามาอนุบาลแล้ว อนุบาลแล้วสิเอามาเสียบ ส่วนสองอย่างนี่ยังบ่แน่ใจ ผักบุ้งฟื้นแล้วค่ะ ฮากสดแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยจะเอามาเสียบซะก่อน เสียบแล้วจั่งเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตัดสินใจเอาลงเบิด เดี๋ยวมารอดู 4-5 วันอันไหนจะรอดไม่รอด เพราะว่าแช่แล้วมันมีกลิ่นเนาะ ผักคะเนี่ยมันอยู่ในน้ำนานหลายก็ย้านมันเน่า ก็เลยตัดสินใจเอาลงดินลองเบิ่ง รอดก็คือรอด บ่รอดก็แล้วไป เพราะเราอยากทดลองเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นผักขะแยง เพราะว่าแช่ในน้ำนานย้านมันเน่าคือกัน ลองเสียบลงดินเลย ผักบุ้ง ปลูกสลับปนเปกันไป เพราะว่าหอมแม่น้อยเอามาลงฝั่งนี้ เพราะว่าซุมเก่ามันเริ่มฝ่อแล้วค่ะ ต้นเก่าแม่น้อยก็จะได้ตัดออกเนาะ ให้ต้นใหม่มันขึ้น เดี๋ยวสิเก็บไปผัด หอมนี่มันเป็นพืชกินได้นาน อุ้ย หกเจ็ดรอบนี่ค่ะ ต้นมันเริ่มฝ่อละ เพราะเราตัดไปหลาย แม่น้อยกินโดนแล้ว นี่ซุมใหม่เอาลง ซุมใหม่เอาลง ถือว่าเป็นผลพลอยได้ เนี่ย ได้กินฮอดดอกหอมพู้นเด้อ หลายรอบแล้วนี่ เดี๋ยวเก็บไปผัดใส่ผักเนาะ ผัดเป็นผัดผักรวม ผักบุ้งก็เริ่มโอเคแล้ว มันเริ่มพันไปพันมาแล้ว มันมาแทงอยู่นี่ มันมาแทงออกแล้วมันก็เกิดขึ้นบัดนี้ มันเกิดลำมันล่ะ อ่ะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง